จารย์จะ เขียนยังไงให้มันเกิด เขียนก่อนนะ เขียนก่อนนะ ให้มันเกิด มันก็กลับไปที่ตัวหลักสูตรของเรา ตัวหลักสูตรของเรา ดังนั้นเวลาอาจารย์จะ ดีไซน์หลักสูตร สิ่งที่อาจารย์ ทำอันดับแรกก็คือ outcome ของหลักสูตรนี้ outcome ของหลักสูตรนี้ให้เกิด ทั้งเรื่องของ learner person co-creator แล้วก็ active citizen เพราะนี่คือผลลัพธ์ผู้เรียนสุดท้ายของรายหลักสูตรแต่ละหลักสูตร ท่านก็ต้องทำให้มันเกิดสามสามด้านนี้มาก่อน ก็จะกลายเป็น outcome ของหลักสูตรนี้ แล้วก็ค่อยมาแยก outcome รายปี พอท่านได้ outcome รายปีแล้ว ท่านก็มาดูว่า Domain of Learning ห้าด้านนั้น เพราะมันต้องจับมา match เพราะว่าพอได้มันมัน outcome หลักสูตรมันก็จะเป็น paragraph เนอะจันเนาะเป็นตัวสักสามบรรทัดหนึ่งตึ๊ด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 เสร็จแล้วพอมารายปีก็มาสัก อย่างละ ครึ่งบรรทัดบรรทัดครึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แต่ว่าเวลาจะสอนจริง ๆ บรรทัดครึ่งเนี่ยมันต้องมาขยายความอ่ะก็ต้องเอา learning outcome ห้าด้านมาตั้งหลัก จากนั้นมาดึงมาอ่าด้านนี้ปัญญาจะต้องเป็นยังไง ด้านคุณธรรมจะต้องเป็นยังไง ด้านความรู้จะต้องได้อะไร เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เดี๋ยวออกเป็น learner person ไม่ได้ ด้านของ ด้านที่สี่คือ อะไรนะคะ การสื่อสาร ด้านที่ห้าคือคิดวิเคราะห์เทคโนโลยีดิจิทัลต้องเข้ามาหมดเลย พอเข้ามาห้าด้านแล้วอาจารย์คือถึงมันก็จะมีตั้งแต่เอาคำรายเอาเอาคำของหลักสูตร เอาคำรายปี แล้วก็มาทำ domain of learning ห้าด้าน เสร็จแล้วก็มานั่งเขียน แล้วมันก็ต้องขึ้นเงยหน้าขึ้นไปดูข้างบนเลยนะ ว่ามันตอบไหมอ่าแล้วเอาคำหลักสูตร มันก็ต้องไปตอบถึง ปรัชญาวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยอีกมหาวิทยาลัยนี้ต้องการสร้างบัณฑิตที่เป็น พระเดินออกไปแล้วพระยี่ห้อหอการค้าไทย ท่านไปท่านบอกเลยนะคะ หัวหัวหัวอะไรนะ ของท่านอะไรนะ หัวการค้าถูกไหมคะ ของท่านเน้นเรื่องของหัวการค้าไม่รู้ดิฉันได้เสื้อไปตัวหนึ่งอะไม่รู้แหละ ที่ท่านเขียนไว้น่ะ แสดงว่าท่านต้องการเน้นตัวนี้ ถูกไหมคะ ตัวนี้ของท่านต้องเด่นที่สุดนะ เพราะนั่นคือ motto ของท่านน่ะ ท่านบอกว่าเด็กท่านคือเด็กหัวการค้า ไม่รู้ละแต่ปรากฏว่าในหลักสูตรไม่มี entrepreneur ไม่มีอะไรแล้วมันจะออกมาหัวการค้าไหมอะ มันก็ไม่ออกอะอาจารย์มันจะออกแค่เสื้อที่ท่านให้ใส่อะ แต่มันไม่ฝังอยู่ในนี้เลย นะคะ ดังนั้นพอท่านเน้นตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวนี้ของท่านต้องเด่น เด่นในคำว่าทุกหลักสูตรมันต้องมี เพราะท่านมุ่งไปที่เด็กทุกคนไม่ว่าคุณจะเรียนสาขาอะไรก็ตาม คุณต้อง entrepreneur ได้อะ คนต้องเป็นหัวการค้าได้ท่านก็ต้องฝังเข้าไปเยอะๆมากกว่าคนอื่น เพราะนี่คือมอตโต้นี่คือโลโก้นี่คือเอกลักษณ์นี่คืออะไรไม่รู้ของที่นี่นะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็เป็นตัวเสริมหัวการค้าเป็นเด็กหัวการค้านะแต่ก็ยังมีคุณธรรม อ่า ไม่เอาแมสมือสองมาขายนะอ่า ไม่ <laughs> ถูกไหมคะท่านอ๋อก็ตักมันขาดตลาดเพราะฉะนั้นฉันทำซะเลย หนึ่งแสนชิ้นไม่รู้ใครโชคดีเอาไปใช้บ้าง ก็ เกิดสันติสุขไหมไม่เกิดแล้ว นะคะแล้วก็ตรงนั้นมาเสริมแล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อชุมชน รับผิดชอบต่อ ท้องถิ่นที่เขาอยู่เพราะว่าลูกศิษย์ของท่านเดินทางไปอยู่ทั่วประเทศ ถ้าเขามีเขาท่านบอกสร้างมาเป็น entrepreneur เป็นหัวการค้าการไปค้าขายของเขาเขาต้องรับผิดชอบไม่ขายสิ่งที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ค้าขายแล้วต้องมีคุณธรรมยึดมั่นในความถูกต้องท่านก็ต้องใส่เข้าไปและสุดท้ายลูกศิษย์ของท่านก็ต้องร่วมมือร่วมพลังในการสร้างสรรค์การพัฒนาของ ครอบครัว ท้องถิ่นชุมชนสังคมที่ตัวเองอยู่ก่อนจะมาถึงประเทศชาติและไปถึงกระทบต่อโลกนะคะ ก็ ตัวนี้ ก็เลยจะเป็นตัว ที่เราบอกว่ามันจะฝังอยู่ใน สิ่งที่พูดทั้งหมดนะอาจารย์อยู่ในหลักสูตรชัดๆเลยอะค่ะ ท่านจะปรับหลักสูตรท่านจะสร้างหลักสูตรใหม่ท่านต้องเอาสามด้านเนี้ยมาอยู่ ต้องมาอยู่ค่ะอาจารย์ถ้ามันไม่อยู่ในหลักสูตรปุ๊บเนี่ยนะ มันไปคนไทย สี่จุดศูนย์ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าไม่ได้แน่ๆอันนี้เราก็ดึงมาจากยุทธศาสตร์ชาติเป้าหมายสุดท้ายของเราคือต้องมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ก้าวผ่านกับดักรายได้ปานกลาง ที่เขาตั้งเป้าไว้ว่า อะไรนะคะ จี ดี พี ต่อหัวเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อคนต่อปีมั้งคะตอนนี้เราประมาณ เจ็ดพัน เหรียญสหรัฐต่อคนต่อปีที่ฉันบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าค่าค่า ถ้าค่าดอลลาร์มันอ่อนลงเรื่อยๆเราอาจจะถึงเร็วขึ้น <laughs> เนี่ยอาจารย์ตอนนี้เราครึ่งหนึ่งอะ ประเทศชาติเราครึ่งหนึ่งแล้วเขาต้องการให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญในอีกยี่สิบปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าเท่าไหร่ดิฉันเจอว่าเนี่ย โควิดเนี่ย เป้าหายไปเยอะเลย เป้าหายไปทันทีเลยอะ เพราะในในยุทธศาสตร์ชาติก็วางไว้เลยว่าห้าปีจะถึงเท่าไหร่สิบปีเท่าไหร่สิบห้าปีเท่าไหร่ยี่สิบปีเท่าไหร่ และคนที่จะทำไปถึงได้มันล้วนแต่มาจากภาคการศึกษาทางนั้นนะ อุดมศึกษาในส่วนหนึ่งที่ต้องผลักดันนะคะ ค่ะ ความหมายพวกนี้เราก็ มีนิยามให้นะคะซึ่ง อาจารย์มองความหมายกว้างๆที่เขียนไว้เสร็จแล้วอาจารย์ก็ไปดึงใส่ในหลักสูตรของท่านได้หมด แล้วท่านจะใส่อะไรเข้าไปท่านเน้นตัวไหนมากที่สุด ท่านบอกว่าของท่านอย่างพอพอดิฉันพูดถึงหัวการค้าปุ๊บดิฉันก็ต้องเน้นตัวที่สอง ทุกหลักสูตรตัวที่สองของดิฉันต้องเข้มข้นดิฉันก็ต้องเน้นตัวที่สองตัวที่หนึ่งมันมันต้องเกิดอยู่แล้วล่ะไม่งั้นเอาไปทำมาหากินไม่ได้ ตัวที่สามคือ ให้ให้เป็นคน คน ที่รับผิดชอบต่อสังคมอ่ะมันก็ต้องใส่เข้าไปนะคะแต่ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เขาไม่ไม่ไม่ได้เน้นมอตโต้เรื่องของการเป็นหัวการค้าเขาอาจจะเอาตัวนี้ด้อยกว่าท่านก็ได้ด้อยลงไปนะคะอันนี้มันก็จะเป็นจุดขายของแต่ละแห่งเองว่าที่เมื่อกี้ถามอะค่ะ different ตรงไหน แล้ว best ไหม ถ้าท่านบอกเนี่ยตรงนี้ท่าน different และท่านก็ best ที่สุดเมื่อเมื่อเทียบกับ ranking ในประเทศแล้วท่าน best ท่านก็ชนะแล้วค่ะ การแข่งขันไม่ เราไม่ได้เราไม่ได้เอาเปรียบใครเนาะอาจารย์เนาะเราแข่งขันกับตัวเองนะ แล้วเราก็มองคู่เทียบของเราด้วย อย่างอย่างของท่านถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นหัวการค้าดิฉันว่าท่านก็ต้องมองท่านต้องเป็นหัวการค้าของประเทศท่านก็ต้องมองแบบนี้ แล้วโอกาสของท่านก็สูงในชื่อมหาวิทยาลัยของท่านก็บอก หอการค้าไทย ชื่อมหาลัยของท่านก็บอก แต่ปรากฏว่าเด็กทำการค้าไม่เป็น ไม่ได้นะอาจารย์ <laughs> ไม่ได้เลยนะนะคะ อันนี้เราก็ อย่างที่นำเรียนนะคะว่าถ้าถ้ามาใช้ในเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมนี่ก็นั่งเนาะถ้ามาลงเดียวเอาเอามาลงในเรื่องของ Domain of Learning ห้าด้านของเรามันจับได้ไหมมันก็มีได้นะทั้ง Learner Co-creator แล้วก็ Active Citizen แล้วแต่ว่าเราจะจับตรงไหนนะคะถ้ามาเรื่องของความรู้อันนี้ยังไงก็ต้องเกิดในเรื่องของ Learner ถ้า Learner ไม่ลงในความรู้นะไม่ต้องพูดละนะคะพอมาทางปัญญาเนี่ย Learner กับ Co-creator ไปด้วยกันเลย แล้วปัญญาก็มาอาจจะมี Active Citizen เข้ามาด้วยด้วยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอันเนี้ยตัวที่จะหนักๆก็คือ Active Citizen แหละ แล้วก็เรื่องของการคิดวิเคราะห์สื่อสารเทคโนโลยีก็จะมาเงี้ยเราก็ลอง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 ทำตารางเงี้ยถ้าท่านออกแบบมาแล้วท่านเสียบมาเงี้ย เจ้าของหลักสูตรทำมาอย่างนี้แล้วผู้บริหารแต่ละระดับเวลาวิเคราะห์วิเคราะห์อย่างเงี้ยมันจะกำกับกันได้เลยอะค่ะอาจารย์ อันนี้คือเขียนเป็นแผนนะแล้วเดี๋ยวพอไปประเมินค่อยว่ากันอีกทีว่าได้อย่างที่ระบุไว้ไหมเพราะนี้เป็นข้อสัญญาของท่านว่าท่านสัญญาว่าท่านจะสร้างคนให้มี learner co-creator active citizen ท่านสัญญาว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มี outcome แบบนี้และปลายแต่ละปี outcome จะได้มาแบบนี้นะคะนี่คือที่ท่าน commitment ไว้ เสร็จแล้ว เราก็บอกว่าแล้วจะเอาไปทำเริ่มปฏิบัติล่ะ นโยบายของมหาลัยต้องมาก่อนเลยค่ะ ถ้ามหาลัยบอกว่าทิศทางจะต้องสร้างคนเป็นหัวการค้าทุกคน อ่าโอเคบอกกันก็ตอบนโยบายนี้ตอบยุทธศาสตร์ชาติไหมตอบ ในเรื่องของการพัฒนามนุษย์ ให้สามารถมีขีดความขีดความสามารถในการแข่งขันได้ ถูกไหมคะอ่ะแล้วเป็นความจำเป็นไหมจำเป็นเขาต้องการอะไรอ่ะเราก็นั่งมองแล้วก็ความได้เปรียบเชิงพื้นที่และเชิงทรัพยากรท่านเป็นยังไง ของท่านได้เปรียบเชิงเชิงพื้นที่เนาะเพราะท่านมีสภาของการค้าไทยสนับสนุนท่านมี อุตสาหกรรม backup ท่านจะต้องพาเด็กไปทางด้านค้าขายให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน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 ก็ต้องดูถ้าดิฉันไม่ใช่ไม่ใช่มหาลัยที่นี่ดิฉันเป็นมหาลัยราชภัฏในท้องถิ่นดิฉันก็ต้องไปนั่งดูว่าดิฉันได้เปรียบเชิงพื้นที่อะไรได้เปรียบเชิงทรัพยากรอะไรดิฉันก็ต้องไปสร้างคนตามข้อได้เปรียบของดิฉัน ไม่งั้นเรา เราจะสร้างคนที่ เหมือนเหมือนกันเสร็จแล้วก็ออกมาเป็น โหลโหล แล้วก็ ไม่ได้อะไร แล้วแล้วจะเจออะไรคะลูกค้าก็ไม่มี เปิดมาแล้วมีลูกค้าอยู่ห้าคนสิบคน มันทรัพยากรสิ้นเปลืองไหมสิ้นเปลือง มันก็จะเจอเกิดเหตุเงี้ยนะคะดังนั้นฝั่งนโยบายต้องกำหนด ทิศทางมาให้ชัดๆเลยค่ะ แล้วก็ การบริการหลักสูตรจะเป็นรูปแบบอะไรบ้าง นะคะ สนองความต้องการของผู้เรียนไหม ตอนนี้ผู้เรียนบอกว่าอยากเรียน อยากเรียนอะไรไม่รู้ เริ่มเริ่มมาแล้วนะอาจารย์อยากเรียนอะไรไม่รู้ขอมาเรียนก่อนเรื่อยๆไปก่อนได้ไหม อาจารย์ก็ต้องคิดแล้วว่าได้ไม่ได้ ถูกไหมคะ แล้วก็บางทีมันก็จะเริ่มมีที่ที่ตอนนี้ที่ท่านทุกท่านก็ได้ยินน่ะ re-skill up skill new skill กับ skill กันน่ะว่ากันไป เรียนแบบ credit bank ได้ไหม เรียนแบบฝากได้ไหมยังไม่รู้จะเรียนอะไรขอมานั่งเรียนพังๆก่อนได้ไหม ได้ไหมอะคะ มหาลัยก็ต้องเริ่มเปิดเปิดบริบทพวกนี้ อาจารย์จะบริหารจัดการยังไงอะคะให้มันมีความหลากหลายตรงส่วนนี้นะคะ อ่าแล้วจากนั้นก็ออกแบบหลักสูตรดิฉันนึกบอกว่าออกแบบหลักสูตรเนี่ยเราก็ต้องดูนโยบาย ดู ทิศทางที่ประเทศชาติต้องการ ตอนนี้มหาลัยของรัฐก็เริ่ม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 นั่นแล้วนะคะ ไม่ผลิตคนตามความต้องการของรัฐงบประมาณจะเริ่มไม่มี งบประมาณที่เป็น agenda base จะเริ่มหายไปได้เฉพาะงบประมาณที่เป็น function base function base ก็ตายสิคะอาจารย์ ไอ้ที่เคยได้ง่ายๆก็จะไม่ได้กันอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแต่ของท่านบอกไม่เป็นไรของท่านมันอยู่ที่ฝ่ายบริหารอย่างเดียวมันปรับเร็วด้วยของท่านนะนะคะก็ต้องมาออกแบบและที่บอกว่าค่ะหลักสูตรมันปรับปรุงได้ไม่ต้องรอถึงห้าปี สองปีไม่ได้ปรับ สามปีมีปัญหาปรับไม่ต้องรอถึงห้าปีนะคะแล้วก็ให้คลุม Learner Person Co-creator Active Citizen ตามวิสัยทัศน์และจุดเน้นของหลักสูตร วิสัยทัศน์จุดเน้นของท่านก็มาแล้ว แล้วก็ต้องดีไซน์หลักสูตรออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็จัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่นเหมาะสมเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ยืดหยุ่นเหมาะสมเริ่มเข้ามาแล้ว อยู่ในคลาสเรียนอย่างเดียวคนก็ไม่เอาแล้ว เป็นหัวการค้าอยู่แต่อยู่ในห้องก็เหมือนค้าขายบนกระดาษแล้วนะคะนะคะมันก็ต้องออกไปข้างนอก ต้องไปเห็นโลกจริง ต้องไปเห็นของจริง แล้ว อย่างที่เรียนนะคะว่าออนไลน์ก็เริ่มสำคัญเข้ามา ถ้าจะเรียนออนไลน์ท่านจะยืนยันได้ไงว่าผู้เรียนของท่านเรียนจริงๆ ถ้าจะเรียนออนไลน์ท่านจะตรวจสอบได้ไงว่านั่นเป็นลูกศิษย์ของเรา ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้มานั่งเรียนแทน ก็เริ่มเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นเนี่ย สัปดาห์หนังสือดิฉันจะช้อปปิ้งออนไลน์แล้วเนี่ยเขาไม่ คือเป็นคนชอบเดินงานสัปดาห์หนังสืออาจารย์ แต่ปีนี้เขาไม่ให้เดิน เขาให้เราเดินบนหน้าจอเอา ก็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 น่าจะได้อีกบรรยากาศนะคะ ไม่รู้เราจะสามารถเปิดคลิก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 ดูก่อนซื้อได้หรือเปล่า หรือให้ดูเฉพาะหน้าปก เพราะปกติเวลาเราไปเรื่องนั้นเราก็จะเปิดดู เอ้ยเรื่องนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าอ่าน แต่ถ้าดูแต่ปกมาเราก็ไม่อ่านนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเนื้อในมันคืออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้เห็นเหมือนกันว่าเราจะได้ดูขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกัน อาจารย์จะจัดการเรียนรู้แบบไหนที่จะยืดหยุ่นแล้วก็ให้นั่นได้นะคะ ตัวตัวนี้จะสำคัญที่สุด กำกับให้มีการประกันคุณภาพทุกระดับนะคะ ส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านต้องกำกับให้เกิดในเมื่อเป็นอิสระจัดการได้ก็ต้องประกันได้ว่ามันได้คุณภาพตามที่